ยังไงมีอะไรดีๆมาฝาก
พ่อทุกรูป ทำทุกท่าน เมื่อวาน เมื่อวานไปเอาไอ้แกบแกบเผา พ่อเดชให้มาจะจะเอามาทำถังกรอง มันกองอยู่ที่ลานจอดรถก็ขออนุญาตอย่าอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวพ่อเดชจะมาช่วยทำจะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเงี้ย
กรองน้ำใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ๋อ
น้ำก็จะได้ใส ก็ อ่าช่วงประมาณ หนึ่งปีที่ผ่านมานี้เนาะก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอก ก็ทำบ้างทำงานได้ไม่ไม่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำบ้างพักบ้าง เอ่อ คือก็บางครั้งก็ ป่วยกายบางครั้งก็ป่วยจิตเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ <coughs> ก็ ช่วงเจ็ดวันที่มาเนี่ย ป่วยร่างกายไม่ได้ป่วยจิต <laughs> ก็ ป่วยอยู่หลายวัน งานก็เลยไม่ได้ทำแต่พอไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคือได้ทำอ่ะก็จำเป็นต้องทำก็ทำอยู่บ้างมันไม่มันมันมันไม่ทำก็ไม่ได้ก็เลยด้วยความจำเป็นอะไรแบบนี้ <coughs> ก็สิ่งที่ทดแทน ในการที่ใช้แรงกายทำงานคือมาอ่านหนังสือหลวงปู่ ก็อ่านหนังสือได้ รวมแล้วก็ ห้าวันเนี่ย ห้าวันในหนังสือไอ้อันนี้เนาะ อะไรนะ ลำธารชีวิตเนี่ยอ่านได้ ร้อยยี่สิบห้าหน้า แล้วก็อ่านหนังสืออันนั้นอะไรนะ บุญนิยมเล่มสามอ่ะอ่านได้เจ็ดสิบหน้า ไอ้ที่จริงๆไม่อยากไปอ่านเพราะมันมาคั่นเวลาตรงนี้ไอ้ที่อ่านนี่ก็เพราะว่า เพราะว่า มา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 นั่งอ่านหนังสือกับ ญาติโยมกับเพื่อนๆที่ศาลาเนี่ยวันหนึ่งอ่านแล้วเราตอบคำถามอะไรไม่ค่อยได้เอออย่างนี้เราน่าจะเข้าไปอ่าน ไม่ไม่ใช่ว่าอยากจะตอบได้นะ นี่ทำให้หลวงอ่านอ่านไอ้หลวงปู่เนี่ยมีลูกศิษย์ที่อะไรไม่ขยันอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ได้รับจากการอ่านหนังสือไม่ใช่ความรู้ความรู้มันเป็นแค่ผลพลอยได้ สิ่งที่ผมได้รับก็คือ ผมได้ได้ ได้พ้นจากความทุกข์ที่มัน มันลุมเล้ามาในช่วงประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยความทุกข์อันนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์จากกิเลสของตัวเองซึ่งถ้าผมออกจากมันไม่ได้ผมว่า ไม่เกินปีนี้ผมคงตายแน่แล้วก็ไม่ได้ตายอย่างมีศักดิ์ศรีมีสง่าราศีมันตายกับกิเลสตัวเองมันขายหน้าขนาดไหนประมาณนั้นนะ เออก็มาอ่านหนังสือหลวงปู่เนี่ยคราวนี้ก็เมื่อก่อนก็เคยอ่านนะแต่ไม่ได้สภาวะนี้เพราะว่ามันมันไม่ได้มีความทุกข์ ความทุกข์มันมีน้อย อ่าสภาวะที่หลุดรอดออกมาได้มันก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะแต่มันก็ได้ประโยชน์ คราวนี้คราวนี้ ฮัลโหลเออคราวนี้มันทุกข์มากแล้วก็ทุกข์ อ๋อ ขอบคุณครับ
อ่ะจบแล้วล่ะอ่ะ อ่ะก็เป็นปัจจัยสิ่งที่เราได้ฝึกนี่คือนักปฏิบัติธรรม
ครับ
อ่ะพอเพลงรถแทรกเตอร์
เจริญธรรม ทุกท่านครับ